จริงๆเราอย่ากังวลนะการภาวนา อย่ากังวลว่าทำผิดผิดแน่นอน เพียงแต่ผิดน้อยลงน้อยลงต่างหากไม่ใช่ทำถูกหรอก ทำถูกคือไม่ทำอะไรรู้แต่ไม่ได้รู้ไม่ได้จงใจจะรู้รู้แต่ไม่ได้จงใจนะ นอกนั้นก็ยังทำอยู่แต่ว่าทำแบบ น้อยลงน้อยลง ปรุงน้อยลงน้อยลงนะก็เข้าใกล้ความไม่ปรุงมากขึ้นมากขึ้น งั้นเวลามาส่งการบ้านอย่ากลุ้มใจนะไม่มีถูกหรอก แต่ถ้าคนใหม่ๆมาถามหลวงพ่อทำถูกยังก็ถูกนะ นั่นตอบแบบสอนเด็กใหม่ก็ไปอีกอย่างหนึ่งถ้าสอนคนเก่าๆอย่าไปกังวลเลยยังไงก็ไม่ถูกหรอก ยอมรับความจริงได้ก็จะถูกเมื่อนั้น มีบางคนภาวนาบอกท้อแท้ใจท้อใจแล้ว ภาวนามันเจริญแล้วก็เสื่อมไปเจริญแล้วก็เสื่อมไป ฉะนั้นเพราะอะไรเพราะใจไม่ยอมรับความจริง ว่าจิตมีธรรมชาติเจริญแล้วเสื่อมเห็นไหม โอ้ท้อใจท้อใจ ไม่ท้อมันทำไมจิตมันเจริญแล้วเสื่อมนั่นความจริงของมันต่างหาก ถ้าเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้ใครเจริญนะใครเสื่อมนะจิตเจริญจิตเสื่อม งั้นจิตเขาเจริญก็รู้ไปสิเจริญก็ไม่เที่ยงนะจิตเสื่อมก็ช่างมันสิเรื่องมันเสื่อมอ่ะมันเจริญได้มันก็เสื่อมได้สิในที่สุดจิตก็เป็นกลาง ถ้าจิตเป็นกลางนะเจริญก็ไม่ยินดีเสื่อมก็ไม่ยินร้ายไม่มีคำว่าเจริญและเสื่อมในสารบบของเราอีกต่อไปแล้วนะ ฉะนั้นภาวนานะจนกระทั่งมันเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่าง งั้นอย่าไปกังวลโอ้มาส่งการบ้านทีไรมีแต่ถูกว่าทุกทีเลยผิดอีกแล้วโน่นก็ผิดนี่ก็ผิด มาส่งการบ้านมันก็ผิดแง่ๆแล้วพอไปเล่าว่าไปทำอะไรมา